สวัสดีครับเพื่อนๆทั้งใน YouTube และใน TikTok นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับข่าวที่เชลซีทำการปลดโทมัสทูเคิลออกจากการทำหน้าที่โอ้ถือว่าข่าวนี้ค่อนข้างจะช็อกเลยทีเดียวช็อกทั้งแฟนบอลช็อกทั้งตัวโทมัสทูเคิลเองด้วยอยู่ๆก็ตกงานโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับแต่ว่าเรื่องนี้จริงๆมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับทำไมโทมัสทูเคิลถึงถูกปลดออกจากการหน้าที่และฟางเส้นสุดท้ายคืออะไรทำไมถึงมีชื่อของคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในกรณีนี้ด้วยเดี๋ยวนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับ เชลซีมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับหลังจากที่เพิ่งเปลี่ยนประธานสโมสรจากโรมันอิบราฮิโมวิชมาเป็นทอดโบลี่ครบ100 วันไปก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมอีกแล้วครับทีมสิงห์บลูประกาศปลดโทมัสทูเคิลกุนซือชาวเยอรมันออกจากตำแหน่งหลังพาทีมแพ้ดินาโมซาเก็บ0-1ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่กี่ชั่วโมงครับเรียกกันว่าปลดกันแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยครับไม่มีการส่งสัญญาณว่าจะปลดด้วยซ้ำเพราะเป็นช่วงต้นฤดูกาลและเพิ่งปิดตลาดนักเตะไปหมาดๆเชลซีเริ่มต้นซีซั่นแบบไม่โดนใจแฟนบอลเท่าไหร่นะครับ 6 นัดแรกแพ้ไปแล้ว 2 และเป็นการแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันและก็ลีดยูไนเต็ดครับซึ่งไม่ใช่การแพ้ทีมใหญ่แต่อย่างใดครับว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดการแยกทางในครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของผลงานครับแต่เป็นเรื่องของการร่วมงานกันระหว่างเจ้าของใหม่กับตัวทูเคิลครับ ทูเคิลถือว่าเป็นผู้จัดการทีมที่แฟนบอลเชลซีค่อนข้างที่จะรักนะครับเพราะว่าเขาเข้ามาสู่ทีมไม่นานก็พาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เลยแถมยังเข้าชิงบอลถ้วยในประเทศอีก2ครั้งแม้ว่าจะพลาดแชมป์แต่ก็ยังดูมีความหวังพรีเมียร์ลีกก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ top three ของหัวตารางได้ผลงานของทูเคิลในการคุมเชลซี100 นัดชนะ 60 เสมอ 24 และแพ้ 16 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะก็อยู่ที่ประมาณ 60% ครับแต่หลังม่านแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดครับว่ากันว่าเหตุผลหลักๆก็คือทอดโบลี่กับเบดัตเอ็กบาลีเจ้าของร่วมเชลซีรู้สึกว่าทูเคิลไม่ใช่คนที่จะร่วมงานกันในระยะยาวได้โดยมีเหตุการณ์กระทบกระทั่งทางความคิดกันหลายครั้งครับซึ่งหนึ่งในเหตุการณ์ใหญ่ๆที่ว่ากันว่าทำให้เจ้านายของทีมเนี่ยไม่พอใจมากๆก็คือตอนที่ทูเคิลปฏิเสธไม่เอาคริสเตียโนโรนัลโดไปร่วมทีมครับแม้ว่าโบลี่อยากจะได้ตัวมากๆโดยมีข่าววงในบอกว่าทูเคิลหงุดหงิดที่จะต้องมาแจกแจงรายละเอียดด้วยว่าทำไมถึงไม่ต้องการโรนัลโดมาร่วมทีมครับสถานการณ์ในห้องแต่งตัวและสนามซ้อมของทีมก็มีความตึงเครียดสูงนักเตะบางคนที่ไม่ค่อยได้ลงสนามหรือต้องเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ค่อยถนัดก็ออกอาการต่อต้านทูเคิลออกมาเป็นระยะระยะครับมีการรายงานจากสื่อที่ติดตามข่าวของเชลซีอย่างใกล้ชิดรายงานว่าทูเคิลช็อกมากกับการที่ถูกปลดครั้งนี้ครับเพราะว่าเขาถูกปลดหลังจากที่เพิ่งวางโทรศัพท์จากผู้บริหารสโมสรที่คุยกันอย่างดุเดือด10 นาที ซึ่งในบทสนทนาครั้งนี้ทูเคิลได้ร้องขอโอกาสอีกครั้งจากผู้บริหารสโมสร แต่ว่าก็ถูกปฏิเสธครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับทูเคิลที่เชลซีเกิดขึ้นซ้ำๆกับหลายโค้ชหลายคนเลยครับ อันโตนิโอ คอนเต้ คาร์โล อันเชลติ โชเซ่ มูรินโญ่ที่เป็นโค้ชมือทองต่างเจอสภาพนี้กันมาแล้ว ทั้งๆที่เคยพาทีมคว้าแชมป์ หรือแม้แต่แฟรงค์แลมพาร์ดตำนานของทีมที่ถูกปลดออกไปก่อนที่ทูเคิลจะมาสานงานต่อ ถ้ามองย้อนกลับไปในผลงานที่ผ่านมากับสโมสรใหญ่อย่างดอร์ทมุนด์และปารีสแซงต์แชร์แมงถือว่าผลงานการคุมทีมเชลซีของทูเคิลมีค่าเฉลี่ยที่ด้อยกว่า 2 สโมสรก่อนหน้านี้ และมีเวลาในการทำงานกับเชลซีน้อยที่สุดในบรรดา 4 สโมสรที่เคยร่วมงานมารวมถึงทีมไมนซ์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอีกด้วยครับ เมื่อหมดหน้าที่กับสโมสรแห่งหนึ่ง ความเป็นโค้ชมืออาชีพก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปในการหาทีมถัดไปครับ เช่นเดียวกับเชลซีที่ต้องหาตัวกุนซือคนใหม่มาทำหน้าที่แทน ชื่อของเกแฮมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมไบรตันก็เป็นตัวเต็งและก็ได้มีการเจรจากันไปแล้ว จากผลงานของพอตเตอร์ที่สร้างไบรตันจากทีมที่อยู่กลางไปจนเกือบๆจะท้ายตารางเนี่ยให้ต่อสู้กับทีมใหญ่ได้อย่างสูสี และอยู่รอดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาโดยตลอด นอกจากนี้ยังรวมถึงการที่หานักเตะดีๆราคาไม่แพงมาโชว์ของในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วขายออกไปในราคาที่แพงหลายเท่า ไม่ว่าจะเป็นเบนไวท์ที่ย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลหรือมาร์คคูคูเรยาที่ถูกขายให้กับเชลซีไปก่อนหน้านี้ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับกุนซืออีก2คนที่มีชื่อเอี่ยวกับข่าวนี้ก็คือมาริซิโอ โปเชติโนที่ยังว่างงานอยู่ และก็มีประสบการณ์ในการคุมทีมพรีเมียร์ลีกมาไม่น้อยครับ รวมถึงซีเนดีนซีดานที่มีโอกาสเป็นไปได้น้อยครับ แต่ก็ถือว่ายังมีโอกาสเป็นไปได้ ไม่มีใครบอกได้ว่าอนาคตของเชลซีจะเป็นแบบไหน ความสัมพันธ์ของแฟนบอลกับเจ้าของสโมสรใหม่จะแย่ลงหรือไม่ ที่เหลือก็คงต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ และนี่ก็คือเบื้องลึกเบื้องหลังในการปลดโทมัสทูเคิลออกจากการทำหน้าที่ครับ จริงๆรายละเอียดมันก็จะมีอีกบางส่วนนะครับ แต่ผมสรุปแล้วก็รวบมาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปเดียวเพื่อจะไม่เสียเวลาครับ ก่อนจากกันไปครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกันไว้ครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆ ครั้งที่เห็นคอนเทนต์จากพวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ